จะมีรองเท้าวิ่งสักกี่คู่ แค่เห็นภาพหลุด ก็พร้อมเสียเงินแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมไปวิเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่ง แกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ รองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Saucony นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า แค่เห็นตอนเปิดตัวยังไม่เปิดตัวด้วย มันมีภาพหลุดมาก่อนหน้าเนี่ยแค่เห็นสี เออไม่ไม่ได้ดูแบบรูปแบบหน้าตานะ เพราะว่ามันก็เป็นสไตล์ของ Saucony แล้วนะ แค่เห็นว่าเป็นสีนี้เนี่ยก็รอเลย ก็เรียกได้ว่าพร้อมเสียเงินเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ Saucony Endorphin Speed 5 นะครับ หรือว่า Endorphin Speed 5 นะครับ เดินทางมาถึงถุง <laughs> เดินทางมาถึงรุ่นที่ ห้า แล้วนะครับ กับตระกูล Endorphin Speed นะครับ ก็มาพร้อมกับสีจะเรียกได้ว่าย้อนยุคไหม สีเหมือนรุ่นหนึ่งอ่ะ เหมือนพวกตัว Endorphin Pro หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสี White กับ Mutant นะครับ ก็คือจะเป็นเนี้ยสีลักษณะเนี้ยแหละ เป็นสีอะไรดีวะเนี่ย สีออกชมพูส้มๆมั้งตรงขอบนี้เนาะ แล้วก็ตัวโฟมก็จะเป็นสี สี teal สีออกน้ำทะเลครับ เขียวน้ำทะเลนะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นสีที่ย้อนไปเป็นความ original ของตัวตระกูล Endorphin นั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ถูกใจไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ คิดว่ายังไงก็ต้องจัดแน่นอนนะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่ามาถึงรุ่นที่ ห้า แล้วเนี่ยมันมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างที่น่าสนใจนะครับ ก็เชิญรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะ เริ่มจากตัว upper ครับ สำหรับตัว upper ง่ายๆเลยนะครับ ได้ดึงมาจากตัว Endorphin Pro สี่ นะครับ ก็คือเป็น upper เดียวกับตัว Saucony Endorphin Pro สี่ เลยนะครับ เป็นลักษณะตะข่าย ตะข่ายแบบทีๆรูเล็กๆนะครับ ซึ่งโปร่งแสงมากๆ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆแน่นอนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีขึ้นเป็นตัว toe guard นะครับ เป็น pattern นะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยสังเกตว่าเป็นเป็นลักษณะตัวตะข่ายที่มันจะเป็น upper mesh บางๆก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะมีเป็นเส้นทึบๆอ่าขึ้นมาเพื่อประคองเท้ารอบๆอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นในแง่ของการสวมใส่เนี่ยโปร่งสบายระบายอากาศได้ดีแน่นอนนั่นเองนะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นโลโก้ของ Saucony นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเขียนว่า Endorphin Speed 5 นะครับ Speed ห้า เนาะ ด้านในก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ Saucony Original ด้วยนะครับ ถัดมาที่เชือกรองเท้า เชือกรองเท้าจะเป็นแบบบางที่มีความยืดหยุ่นได้นะครับ ซึ่งเชือกก็จะเป็นเชือกที่มัดได้แน่นไม่ต้องห่วงนะครับเชือกตัวเนี้ยบอกเลยว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็สีสันเนี่ย สี Mutant นะครับ ก็จะเป็นแบบลักษณะเออตัดกันลักษณะนี้นะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบาง แต่ว่าบุฟองน้ำมาให้ด้วยนะครับ บุฟองน้ำมาให้บางๆที่พอ support ได้ ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้แบบบางเฉียบเหมือนพวกรองเท้าแข่งนะครับ แล้วก็เป็นตะข่าย เป็นตะข่ายรูกว้างๆเนาะเป็น mesh เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการระบายอากาศก็ทำได้ดีนะ ไล่มาที่ตัวด้านหลัง heel counter ก็คือขึ้นเป็นโครงแข็งๆด้วยนะครับ ขึ้นเป็นโครงแข็งๆ แล้วก็รอบๆข้อเท้าบุฟองน้ำมาประมาณนึงนะ ถือว่าไม่ได้หนามากก็เพื่อในการลดน้ำหนักด้วยนะครับ ก็บุฟองน้ำมาพอดี แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้บริเวณด้านหลังเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนรูปทรงที่แบบโอบกระชับตัวเอ็นร้อยหวายนะครับ ก็เสริมสร้างการ support ข้อเท้าล็อกข้อเท้าได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ดีไซน์ตรงนี้ ด้านหลังนะครับก็จะแบบเฉียงขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็เลี่ยงเอ็นร้อยหวายนะครับ ป้องกันการกัดคู่นี้ผมจริงๆเอาไปลองวิ่งมาสั้นๆดูแล้วนะครับ ก็ สิบ กิโลวิ่งทีเดียวเลย สิบ กิโลนะครับ ก็ได้ test มาประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังท้ายๆคลิปนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ตัว soft ตัว soft นี่ดีเลยนะ ตัว soft insole คือเป็นลักษณะแบบ นุ่มอ่ะ เออ หนาประมาณนึงนะครับ ไม่ได้หนามากแต่ว่ามีความนุ่มแล้วก็ให้ตัวได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการ support แล้วก็การรองรับแรงกระแทกก็จะทำได้ดีเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะ ด้านหลังก็จะมีตัวจุด สาม จุดนะครับ ตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Saucony Original ด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมาที่ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับสำหรับพื้นโฟมชั้นกลางยังเป็นเทคโนโลยีเดิมโฟมเดิมนะครับ ก็คือโฟม Power Run พี บี นะครับ Power Run พี บี ก็จะเป็นสไตล์แบบนุ่มแน่นนะครับ นุ่มแน่นออกจะเป็นแนว firm ๆนิดนึงนะครับ แล้วก็สังเกตว่าตัวเนื้อโฟมมันก็จะเป็นเม็ดๆเนาะ เอกลักษณ์ของ Power Run พี บี นะครับ ก็ยังใช้อยู่เนาะ ใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ยังใช้อยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ซึ่งผมเคยโพสต์ไว้แล้วแหละว่าในเมื่อมันดีอยู่แล้วบางทีมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ เอ่อเรียกว่าเสน่ห์หรือว่าเอกลักษณ์ character ของเจ้าตัว Endorphin Speed ก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะ เดี๋ยวไปว่ากันเนาะ เป็นโฟม Power Run พี บี โดยที่แทรกกลางด้วยแผ่นไนลอน plate เนาะ เป็นแผ่นไนลอน plate เป็นลักษณะมีปีกอยู่ตรงบริเวณนี้นิดนึงด้วยนะ อ่า มีปีกขึ้นมาประทบ ขึ้นมาประคองข้างในเท้านะครับ แล้วสังเกตว่าตัวชิ้นโฟมที่อยู่ด้านในเท้าเนี่ยมันจะถูกยกสูงขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะช่วยประคองแล้วก็ support ในการวางเท้าได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวแผ่นเป็นแผ่นไนลอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ แผ่นนี้ก็เอาไว้สำหรับตัวรองรับหรือว่าเสริมสร้างความมั่นคงนะครับ นั่นเองเนาะเจาะรูให้เห็นแผ่นสีเขียวๆเหลืองๆอยู่ด้านในด้วยนะครับสำหรับ Stack High คู่นี้นะครับ ส้นเท้า สามสิบหก ด้านหน้า ยี่สิบแปด นะครับ สามสิบหก ยี่สิบแปด เพราะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็คือ drop แปด ก็เป็น drop ที่สามารถวิ่งได้ง่ายไม่มีปัญหานะครับ ก็วิ่งได้ชิวๆเลยนะ น้ำหนัก น้ำหนักของคู่นี้ คู่นี้เป็นไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ เก้าจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซน น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม กรัมนะครับ ลองชั่งอีกข้างเล่นๆ อยากดูมาตรฐานผลิต สองร้อยสี่สิบสี่ กรัม โอเค ประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม สองร้อยสิบสี่ กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักกลางๆนะครับ ไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็ไม่ได้เบาหวิวขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของตัวตระกูล Endorphin Speed นั่นเองนะครับ ขณะที่พื้นยาง พื้นยางก็จะเป็น pattern แบบนี้นะครับ ให้มาประมาณนึงเลยอ่ะ ก็คือไม่ได้หนามาก แต่ก็คิดว่าความทนทานเอาอยู่นะครับ ก็คือแปะพื้นที่ด้านหน้า แล้วก็ตรงบริเวณปลายเท้านะครับ เอ้ย โทษครับ บริเวณส้นเท้าเนี่ย ก็จะแปะมาให้ซ้ายขวานะครับ ที่สำคัญคือผมจะบอกว่าไอ้ตัวที่เปลือยๆโฟมไว้เนี่ย ไอ้ตัวโฟม Power Run พี บี เนี่ยก็ทนนะ เออ ก็ทนต่อการเสียดสีสึกหรอนะ ลองเทียบกับโฟมที่มันเป็นโฟมแบบพวกพีบ้านุ่มๆนะครับ ส่วนที่เปลือยโฟมเนี่ยก็จะเปื่อยยุ่ยขูดถลอกเร็วกว่าหน่อย แต่ว่าของ Saucony Endorphin Speed เนี่ยแม้แต่ช่วงที่เป็นโฟมเปลือยๆไว้เนี่ยก็ถือว่าทนทานแน่นอนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาผมใช้ Saucony มา เยอะอะเออใช้มาเยอะแล้วก็ยาวนานนะครับ ก็คิดว่าเรื่องความทนทานในของตระกูลรองเท้า Saucony โดยเฉพาะตระกูล Endorphin เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปทดลอง on feet สวมใส่เล่าถึง sizing นะครับ รวมไปถึง feeling ของการ ทดลองนะครับ ทดลองวิ่งนะครับ นิดนึงนิดนึงแหมนิดนึงนิดนึงเป็นยังไงก็เชิญรับชมการ on feet เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้าตัว Saucony Endorphin Speed ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจากเรื่องไซส์ก่อนนะครับ เรื่องไซส์คู่นี้ผมเลือกบวกไซส์นะ บวกไซส์จากปกติมา ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวแทรกภาพวิดีโอให้ดูนะ ก็คือเนี่ยผมลองเปรียบเทียบดูนะครับ เปรียบเทียบดู ตัวเก้าตรงไซส์เนี่ยก็ใส่ได้ เออ ก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าปลายมันจะเหลือแบบพอดีนิดนึง ซึ่งพอทดลองวิ่งสั้นๆ jog ๆ ในร้านเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะมีการไหลชนไปข้างหน้านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะกลิ้งเทจัดๆนะ เพราะนั้นก็เลยเลือกตัว เก้าจุดห้า ซึ่งก็เหลือผมคิดว่าพอดีกว่าเนาะ เหลือแบบนิ้วโป้งทาบกับอีกนิดนึงนะ เพราะนั้นคู่นี้ผมแนะนำว่าควรบวกไซส์นะ เออ ควรบวกไซส์นะสำหรับผมนั่นเองนะครับ แล้วก็พอบวกไซส์มาปุ๊บเนี่ย ก็จะได้เรื่องความสบายบริเวณ toe box นะครับ ข้างเท้าอะไรต่างๆเนี่ยจะรู้สึกพอดีเลยนั่นเองนะครับ feeling ของตัวโฟมเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วครับ มันก็เป็น feeling ของตัวโฟม Power Run พี บี นะครับ ถามว่า character มันเปลี่ยนไปจากตัว สี่ มากไหมเนี่ย ผมว่าก็ไม่ได้มาก ไม่ได้มากนะครับ แต่คู่นี้ผมเอาไปทดลองวิ่งมาแล้วนะครับ วิ่งมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือ สิบ กิโลเมตรเนี่ย ก็สัมผัสได้นะครับ ถึงความกลิ้งที่มันมีมากขึ้นเนาะ เทคโนโลยี Speed Roll ที่มันกลิ้งมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่ามันวิ่งแล้วก็ควงเท้ามัน คือ Endorphin Speed เนี่ยเป็นตระกูลที่วิ่งแล้วควงเท้าสนุกอยู่แล้วนะครับ พอมันมีการปรับจูนผมไม่แน่ใจว่าปรับยังไงนะ แต่รู้สึกได้จริงๆครับว่ามันมันสามารถกลิ้งเทเท้าไปข้างหน้าได้มากกว่าเดิมเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่า เออ วิ่งสนุกวิ่งมันแล้วก็พัฒนาขึ้นนะครับ ความมั่นคงหายห่วง บอกเลยว่าคู่นี้มั่นคงมากๆ มั่นคงมากๆนะครับ โดยเฉพาะผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มนะครับ เท้าล้มเท้าแบนเนี่ย บอกเลยว่าความมั่นคงสูงนะครับ มั่นคงแบบว่าคนเท้าล้มใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับ เอ่อเรียกได้ว่าไปลองวิ่งเนี่ยมีความรู้สึกนิดนึงด้วยซ้ำว่าตรงบริเวณเนี่ยที่มันปรับโฟมสูงขึ้นมานิดนึงอ่ะมันมีอาการแบบดันดันอุ้งนิดนึงด้วยนะ แต่ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันเหมือนประคองอุ้งขึ้นมาเออประคองอุ้งขึ้นมาเพื่อป้องกันอาการบิดนะครับ เพราะนั้นเป็นการเสริมสร้างความมั่นคง เพราะฉะนั้นผมแค่คิดว่า Endorphin Speed ห้า ตัวเนี้ยคือคนเท้าล้มใส่วิ่งได้สบายเลยนะครับ กลายเป็นผมชอบเลยไปวิ่งมานะครับ เพราะว่ามั่นคงมั่นคงจริงเนาะทั้งๆที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีแผ่นเหมือนตัว ตระกูลเฮอริเคนเนาะเฮอริเคนมันจะมีเป็นแผ่นเป็นยางเสริมตรงเนี้ยแต่นี่ไม่มีเนาะนี่ใช้เป็น wing nylon plate ขึ้นมา แล้วก็มีโฟมประคองขึ้นมานะ มันก็สามารถประคองเท้าได้ดีแล้ว แล้วก็การลงเท้าก็เป็นธรรมชาติมากนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นใครเท้าล้มคู่นี้ชอบเลยใส่ได้แน่นอนนะครับ ส่วน feeling อื่นๆ ก็เดี๋ยวผมไปเล่าท้ายคลิปไว้ให้ฟังอีกสั้นๆหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าไปลองมาแล้วสิบกิโล แต่ว่าจะไปลองให้ยาวกว่านี้แล้วเอามาเล่าต่อใน อี พี สองแล้วกันเนาะใดก็คือ สวยไหม สวยมากครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่เจ้าตัว Saucony Endorphin Speed ห้า คู่นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ายังมีกลิ่นเดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าสั้นๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวขอลองยาวกว่านี้ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำ full review ใน อี พี สอง แล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้ไปทดลองมา สิบ กิโลเนี่ย ก็ต้องบอกกันเลยว่า character ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ถามว่ามันเปลี่ยน feeling จาก Endorphin Speed สี่ ไปเยอะไหม ผมว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ยังมีกลิ่นเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างไปจากตัว สี่ มี สอง เรื่องที่ผมสัมผัสได้หลังจากการวิ่งครั้งแรกนะครับ ก็คืออันดับแรกตัว upper ใส่สบายขึ้นครับ upper มันเป็นตัวเดียวกับตัว Endorphin Pro สี่ นะครับ ก็พูดง่ายๆว่า ก่อนที่มันมี Endorphin Elite อะ Pro สี่ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วถูกไหมครับ เพราะนั้นมันก็ดึง upper ตัวท็อปมาใส่เลย เพราะนั้นมันจะได้เรื่องความโปร่งสวมใส่สบายนะครับ เหลือพื้นที่อะไรเงี้ยครับโล่งนะ อันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองก็คือมันมีความกลิ้งขึ้นแบบสัมผัสได้ อันนี้รู้สึกได้เลยนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นสี่นะครับ ในตระกูล Endorphin Speed เนี่ยผมชอบ Endorphin Speed สาม มากที่สุดนะครับ ในตอนนั้นผมเคยกล่าวไว้ด้วยว่า ถ้าจำเป็นจะต้องเหลือรองเท้าวิ่งไว้เพียงคู่เดียวจริงๆเนี่ยตอนนั้นผมเลือก Endorphin Speed สาม นะครับ แต่พอมา Speed สี่ เนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ชอบตัว Upper แล้วก็ Fitting ต่างๆ ที่มันรู้สึกไม่สบายเท่าตัว สาม พอมาเป็น Endorphin Speed ห้า เนี่ยผมรู้สึกว่าปรับปรุงขึ้นครับ คือ character โฟมอาจจะคล้ายๆเดิม แต่ความกลิ้งมีมากขึ้นแน่นอน ชัดเจนได้ว่ามันกลิ้งไหลแล้วก็รู้สึกว่าผลักส่งไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าสูญเสียแรงถนอมแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ชอบ feeling นะครับ character ของโฟม Power Run พี บี ของ Saucony Endorphin เนี่ยผมคิดว่าก็ยังคงต้องชอบตัว Speed ห้า เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือมันสัมผัสได้เลยว่าเทคโนโลยี Speed Roll นะเทคโนโลยี Speed Roll ในตระกูล Endorphin Speed เนี่ยบอกเลยว่า ไหลลื่นกลิ้ง smooth แบบโอ้โหวิ่งแล้วแบบผมชอบอะเออยังไงผมก็ชอบเสน่ห์ของรองเท้า Saucony ตระกูล Endorphin Speed อยู่ดีนั่นเองนะครับก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตาม อี พี สอง ลองวิ่งแล้วกันนะครับจะลองให้มากกว่านี้อาจจะลองนานกว่านี้นะครับแล้วก็ลองยาวๆหน่อยแล้วเอามาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปหาจุดที่ควรตั้งข้อสังเกตหรือว่า ข้อที่ไม่ชอบนะครับเอามาเล่าให้ฟังหรือว่าแชร์ให้ฟังในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนเออ เรื่องสำคัญครับเรื่องราคาสำหรับราคาจำหน่ายของ Saucony Endorphin Speed ห้า นะครับจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็เป็นราคาที่กลางค่อนข้างไปทางสูงนิดนึงแล้วเนาะเออกลางค่อนข้างไปทางสูงนิดนึงเนาะแต่ว่าในช่วงโปรโมชั่นพิเศษต่างๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนลดแหละครับใส่ในร้านตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าจะเป็น Everin Shop Run to Paradise อ่า Ari Running นะครับก็สามารถใส่โค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเหลือประมาณไม่ถึง ห้าพัน อ่ะ สี่พัน ปลายๆซึ่งถ้าราคาประมาณสัก สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย เนี่ยโอ้โหผมไม่ต้องคิดมากเนาะไม่ต้องคิดมากผมตัดสินใจซื้อเลยใครที่ไม่เคยลองใช้แล้วชอบความแบบ นุ่มแน่นหน่อยนะมันไม่ได้แข็งนะนุ่มแบบนุ่มๆ firm ๆวิ่งสนุกเนี่ยผมว่าคู่นี้ต้องตอบโจทย์แน่นอนหรือใครที่เป็นแฟน Saucony Endorphin Speed อยู่แล้วนะครับผมไม่อยากให้พลาดรุ่นนี้โดยเฉพาะสีนี้นะบอกเลยว่าถ้ามีแล้วเอ้ยถ้าหมดแล้วเนี่ยผมว่าไม่ทำอีกแล้วสำหรับสีนี้นั่นเองนะครับก็ไปหาซื้อได้แล้วนะครับที่ Saucony Flagship Store หรือว่า Red Runner ทุกสาขาแล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับกับเจ้า Saucony Endorphin Speed ห้า นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครเพื่อนจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ สวย